ยินดีต้อนรับสู่รายการ BrightSteps Podcast
ที่เราจะพาคุณไปขยายความคิดให้ชัดขึ้นในทุกเรื่องที่คุณอยากเข้าใจ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันวันนี้เอ่อเราจะมาดูเนื้อหาจากหนังสือคลาสสิกเลยนะครับ วิธีชนะมิตรและจูงใจคนของ Dale Carnegie ซึ่งจริง ๆ ก็พิมพ์มานานมากแล้วนะครับ ตั้ง เจ็ดสิบ กว่าปีได้ วันนี้เราลองมากลั่นเอาแก่นสำคัญสำคัญที่น่าจะยังเอ่อใช้ได้จริงกันอยู่มาดูกันครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าหลักการในหนังสือเล่มนี้ อืม เป็นเหมือนพื้นฐานสำคัญเลยนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องความสัมพันธ์ การสื่อสาร หรือแม้แต่การเป็นผู้นำ วันนี้เราจะมาเจาะดูหลักการเด่นๆ พร้อมตัวอย่างที่น่าสนใจจากเนื้อหาที่เรามีกันค่ะ เพื่อให้เข้าใจแก่นจริง ๆ ของเขา
เยี่ยมเลยครับ งั้นเริ่มที่ส่วนแรกเลยว่าด้วยเทคนิคพื้นฐานในการปฏิบัติต่อคนอื่น ข้อแรกที่เขาเน้นมาก ๆ คือเอ่ออย่าเพิ่งไปวิจารณ์ตำหนิหรือบ่น ฟังดูเหมือนง่าย ๆ นะครับ แต่ทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะครับ
คือมันอาจจะขัดกับธรรมชาติลึกๆ ของคนเรานิดหนึ่งนะคะ ตัวอย่างในหนังสือเรื่องชูกันโครลีอาชญากรชื่อดัง คือแม้เขาจะทำผิดร้ายแรง แต่เขาก็ยังเขียนจดหมายบอกว่าตัวเองมีหัวใจอ่อนโยนนะคะ มันสะท้อนว่าคนส่วนใหญ่มีกลไกป้องกันตัวเองอยู่แล้ว ไม่ค่อยยอมรับว่าตัวเองผิดหรอกค่ะ การตำหนิเนี่ยมันเลยมักจะเอ่อไปจุดชนวนความขุ่นเคืองซะมากกว่า ไม่ค่อยช่วยแก้ปัญหาเท่าไหร่
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือแทนที่จะไปชี้ว่าเขาผิด เขาเลยแนะนำให้ใช้หลักการอื่นแทน คือการชมเชย
ใช่ค่ะ การแสดงความชื่นชมอย่างจริงใจและซื่อสัตย์ อันนี้สำคัญมาก อย่างเรื่องคุณพาเมล่าดันแฮมกับภารโรงที่ทำงานไม่ค่อยเรียบร้อย ตอนแรกเพื่อนร่วมงานตำหนิก็ไม่ดีขึ้น แต่พอคุณพาเมล่าลองสังเกต หาจุดเล็กๆ ที่เขาทำได้ดีจริง ๆ แล้วก็ชมเขาเขาต่อหน้าคนอื่นด้วยนะคะ ผลลัพธ์นี่เปลี่ยนไปเลย
โห ต้องจริงใจแล้วก็เจาะจงด้วย
ใช่ค่ะ จุดสำคัญเลยคือจริงใจและเจาะจงคำชมนั้นถึงจะมีพลังจริง ๆ มันไปกระตุ้นความรู้สึกดีๆ ข้างในทำให้เขาอยากทำดีขึ้นเอง ไม่ใช่ทำเพราะโดนบังคับ ซึ่งมันก็จะโยงไปหลักการข้อ สาม พอดีเลยค่ะ คือการกระตุ้นความต้องการของอีกฝ่าย
อ๋อ อย่างตอนที่คาร์เนกีไปต่อรองค่าเช่าห้องจัดเลี้ยงที่โรงแรม ที่เขาขึ้นราคาแพงมาก เขาไม่ได้พูดเลยว่าตัวเองอยากได้อะไรถูกไหมครับ แต่เป็น list ว่าโรงแรมจะได้หรือเสียอะไรถ้ายังยืนราคาเดิม
ใช่เลยค่ะ คือเปลี่ยนมุมไปมองประโยชน์ของอีกฝ่ายเป็นหลักเลย หรืออย่างเคสคุณพ่อที่อยากให้ลูกชาย อยากได้เตียงของตัวเอง ก็ไม่ได้ไปสั่งเขา แต่ใช้วิธีทำให้เด็กรู้สึกว่า เออ การมีเตียงเนี่ยมันเป็นไอเดียของเขาเองนะ เขาอยากได้เอง
พอเขารู้สึกเป็นเจ้าของความคิดนั้น เขาก็อยากทำเอง
ถูกต้องค่ะ เนี่ยแหละค่ะ คือศิลปะการจูงใจแบบไม่ต้องสั่งเลย
น่าสนใจมากครับ จากเรื่องการปฏิบัติต่อคนมาถึงเรื่องการทำให้คนชอบเราบ้างเหรอครับ มีหลักการไหนเด่นๆบ้างครับ
ข้อแรก ๆ ที่ชัดเจนเลยนะคะ คือการแสดงความสนใจในตัวคนอื่นจริง ๆ ควบคู่ไปกับรอยยิ้มค่ะ สองอย่างนี้เหมือนเป็นประตูเปิดใจเลย
เหมือนน้องหมาเลยไหมครับ ที่แบบ พอเจอเราก็ดีใจกระดิกหาง มันให้ความรักแบบไม่หวังอะไรเลย เราก็เลยอดรักมันไม่ได้
ใช่ค่ะ เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลย หรือรอยยิ้มง่าย ๆ ของเด็กเล็ก ๆ ในห้องรอหมอที่บรรยากาศตึง ๆ นะคะ รอยยิ้มเดียวก็เปลี่ยนให้มันดูเป็นมิตรขึ้นได้เลย ชาลส์ชวาบถึงก็บอกว่ารอยยิ้มเขามีค่าเป็นล้าน เพราะมันสร้างความรู้สึกดี ๆ ได้จริง
จริงด้วยครับ แล้วก็มีอีกอย่างที่ผมว่าทรงพลังมาก คือการจำชื่อคนได้
ๆ โอ้ อันนี้ใช่เลยค่ะ เวลาใครจำชื่อเราได้ มันรู้สึกแบบว่า เออ เราสำคัญนะ เขาสนใจเรา
ใช่ครับ แอนดรู คาร์เนกี ที่จำชื่อคนงานได้เยอะแยะเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นผู้นำที่เข้าถึงใจคนได้เลย
แน่นอนค่ะ แล้วก็อีกข้อที่สำคัญมาก ๆ คือการเป็นผู้ฟังที่ดีค่ะ ดีมาก ๆ ด้วยนะ อย่างเรื่องคุณแม่มิลลี่เอสโปซิโตที่แค่ตั้งใจฟังลูกชายคุยจริง ๆ จัง ๆ นะคะ ลูกชายถึงก็บอกว่า แม่ผมรู้ว่าแม่รักผมมาก
โห แค่ฟังเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ การฟังคือการแสดงความเคารพความใส่ใจที่แบบว่าทรงพลังมากจริง ๆ
อืม จริงด้วยครับ ทั้งหมดนี้เหมือนจะนำไปสู่หลักการข้อสุดท้ายในส่วนนี้คือทำให้เขารู้สึกสำคัญ แล้วก็ต้องทำอย่างจริงใจด้วย
ใช่เลยค่ะ บางทีแค่คำชมเล็ก ๆ น้อยๆที่มาจากใจจริง ๆ อย่างที่คาเนกีชมผมเสมียนไปรษณีย์ที่ดูน่าเบื่อๆนะคะ
อืม
แค่นั้นก็ทำให้วันของเขาดีขึ้นได้ หรือคำพูดให้กำลังใจของครูโรแลนด์ที่บอกนักเรียนขี้อาย ชื่อคริสว่า เธอทำได้นะ เธอเก่งพอคำพูดนั้นเปลี่ยนชีวิตเด็กคนหนึ่งได้เลยนะคะ พลังของการทำให้คนอื่นรู้สึกมีคุณค่าเนี่ยมันมันมหาศาลมาก
ครับ พอเราสร้างความรู้สึกดีๆ ให้คนชอบเราได้แล้ว ก้าวต่อไปคือจะจูงใจเขาหรือนำทีมยังไงบ้าง คาร์เนกีก็มีหลักการที่น่าสนใจต่อนะครับ อย่างเรื่องที่อาจจะฟังดูขัดๆหน่อยคือ วิธีเดียวที่จะชนะการโต้เถียงคืออย่าไปเถียง
ฟังดูแปลกๆนะคะ แต่คือคาเนกี้เขาชี้ว่าการเถียงเอาชนะให้ได้เนี่ย บางทีเราอาจจะสะใจก็จริง แต่เราจะเสียอย่างอื่นไป เสียความสัมพันธ์ เสียความร่วมมือ การหลีกเลี่ยงในที่นี้คือเอ่อไม่เอาตัวเองไปปะทะโดยไม่จำเป็นนะคะ แล้วถ้าเกิดเราผิดจริงขึ้นมา หลักการต่อมาก็คือให้รีบยอมรับเลยค่ะ ยอมรับเร็วๆ หนักแน่น ๆ ไปเลย
อ๋อ เหมือนตอนที่คาร์เนกี้ยอมรับผิดกับตำรวจทันที เรื่องที่พาสุนัขเร็กซ์ไปเดินเล่นในสวนแบบไม่มีสายจูง แทนที่จะไปเถียงกฎระเบียบ ปรากฏว่าตำรวจกลับเออใจอ่อนดูซะงั้น
ใช่ค่ะ การยอมรับผิดเร็วๆ มันเหมือนไปลดการป้องกันตัวของอีกฝ่าย แล้วก็เปิดทางให้หาทางออกที่เป็นมิตรได้ง่ายขึ้น ซึ่งก็เชื่อมกับอีกหลักการเลยคือ เริ่มต้นด้วยท่าทีที่เป็นมิตรเสมอ
นึกถึงนิทานเรื่องพระอาทิตย์กับลมเลยครับ ที่สุดท้ายความอบอุ่นของพระอาทิตย์ ความเป็นมิตร ก็ชนะแรงลมการบังคับได้
ใช่เลยค่ะ แล้วก็อีกข้อที่สำคัญมากๆ คือพยายามมองเรื่องต่างๆ จากมุมมองของอีกฝ่าย อย่างจริงใจด้วยนะคะ อย่างพลเอกเฮาส์ที่มีอิทธิพลกับประธานาธิบดีวิลสันได้มาก เพราะเขามักจะเสนอไอเดียต่างๆ ในลักษณะที่ทำให้ประธานาธิบดีรู้สึกว่า เออ นี่มันความคิดของฉันเองนี่นา
อ๋อ เข้าใจครับ คือทำให้เขารู้สึกเป็นเจ้าของไอเดีย
ค่ะ ซึ่งหลักการมองจากมุมของอีกฝ่าย การให้เกียรติเนี่ยก็เป็นหัวใจสำคัญของการเป็นผู้นำที่คาร์เนกี้พูดถึงด้วยค่ะ เช่น การเริ่มต้นด้วยคำชมก่อนที่จะติติงอย่างที่ประธานาธิบดีคูลิชทำกับเลขานุการ คือชมเรื่องชุดเรื่องหน้าตาก่อน แล้วค่อยพูดเรื่องเครื่องหมายวรรคตอน
อื้อหือเนียนเลยนะครับ
หรือการพูดถึงความผิดพลาดของตัวเองก่อนที่จะไปวิจารณ์คนอื่น อย่างที่คาร์เนกี้เล่าว่าเขานึกถึงความผิดพลาดตัวเองตอนอายุ สิบเก้า ก่อนจะไปแนะนำหลานสาวที่เพิ่งเริ่มทำงาน
มันทำให้คำแนะนำดู soft ลงเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันช่วยลดแรงต้านได้มากจริง ๆ แล้วก็สุดท้ายคือการให้กำลังใจ ทำให้ความผิดพลาดดูเป็นเรื่องที่แก้ไขได้ง่าย ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย เหมือนครูสอนเต้นคนที่สองอะค่ะ ที่บอกเพื่อนคาร์เนกีว่ามีพื้นฐานดีแล้ว แค่ปรับนิดหน่อยก็เก่งแล้ว ต่างจากครูคนแรกที่บอกให้ลืมหมดเลย มันให้กำลังใจต่างกันเยอะ
ครับ ฟังมาทั้งหมดนี่พอจะสรุปแก่นสำคัญจริง ๆ ของแนวคิดคาร์เนกีได้ว่ายังไงบ้างครับ
อืม พี่ว่าหัวใจหลักจริง ๆ คือความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์นะคะ การที่เราต้องตระหนักว่าจริง ๆ แล้วทุกคนอยากเป็นที่ยอมรับ อยากรู้สึกสำคัญ แล้วก็ไม่ชอบการถูกตำหนิ การที่เราให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคนอื่น การชมเชยอย่างจริงใจ การพยายามมองจากมุมของเขา และการที่เราก็ถ่อมตัวพอที่จะยอมรับผิดได้ ทั้งหมดนี้แหละค่ะ คือพื้นฐานของการสร้างสัมพันธ์ การจูงใจ แล้วก็การนำที่มันจะยั่งยืนได้จริง ๆ
เป็นข้อสรุปที่ชัดเจนมากครับ ทำให้เกิดคำถามน่าคิดส่งท้ายเหมือนกันนะครับว่า ในยุคนี้ที่เราสื่อสารกันผ่านหน้าจอเยอะมาก พวกหลักการที่เน้นความรู้สึกการปฏิสัมพันธ์ซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้ มันจะยัง เอ่อ ขลังเหมือนเดิมไหม หรือเราต้องปรับวิธีคิดประยุกต์ใช้มันในรูปแบบใหม่ๆยังไง เพื่อให้เข้ากับโลกดิจิทัลที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ก็น่าจะเป็นคำถามที่ลองเก็บไปคิดกันต่อได้นะครับ
ถ้าชอบเนื้อหาอย่าลืมกดติดตาม แชร์ให้เพื่อน
และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ